เมื่อแม่มดน้อยคนหนึ่งถูกเหล่าแม่มดแก่พากันดูถูกและบอกว่าเธอยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นแม่มดที่ดีได้ทำให้แม่มดน้อยจึงตั้งใจฝึกฝนและเรียนรู้คาถาต่างๆเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เหล่าแม่มดแก่ยอมรับเธอสุดท้ายแล้วเธอจะสามารถเป็นแม่มดที่ดีได้หรือไม่เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Little Witch แม่มดน้อย แม่มดน้อยคนหนึ่งได้อาศัยอยู่กับอับราซัสอีกาเพื่อนซี้ของเธอที่ไม่ยอมบินเหมือนกับอีกาตัวอื่นซึ่งอับราซัสนั้นจะทำหน้าที่คอยเฝ้าบ้านให้กับแม่มดน้อยและเขาไม่เคยออกห่างจากบ้านไปไหนไกลเลยสักครั้งและในคืนนี้มันก็ตรงกับคืนวอลเพอร์กีสซึ่งเป็นค่ำคืนที่เหล่าแม่มดจะพากันออกมาเฉลิมฉลองและเต้นรำรอบกองไฟที่บนภูเขาบล็อกเคนแต่ว่าแม่มดน้อยกลับไม่ได้ถูกเชิญให้ไปที่นั่นเหมือนกับคนอื่นๆเนื่องจากเธอมีอายุเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นซึ่งถือว่ายังเป็นเด็กเมื่อเทียบกับอายุขัยของเหล่าแม่มดทุกคนทำให้แม่มดน้อยจึงบอกกับอับราซัสว่าเธอจะแอบลักลอบไปที่นั่นในคืนนี้แล้วแฝงตัวเข้าไปปะปนกับคนอื่นๆเพื่อจะได้เต้นรำโดยที่ไม่ทำให้พวกเขารู้ตัวแต่อับราซัสก็บอกว่าเธอไม่ควรจะทำแบบนั้นเพราะถ้าหากโดนจับได้ขึ้นมาจะทำให้เธอถูกลงโทษแล้วบอกให้แม่มดน้อยอดทนเอาไว้ก่อนเพื่อรอจนกว่าจะถึงเวลาที่เธอได้รับเชิญอย่างถูกต้องจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึกในขณะที่อับราซัสกำลังนอนหลับอยู่แม่มดน้อยก็ได้แอบย่องออกมาจากบ้านเพื่อจะเดินทางไปยังภูเขาบล็อกเคนเพราะไม่อยากให้อับราซัสรู้ตัวกลัวว่าจะถูกห้ามเอาไว้อีกและเมื่อแม่มดน้อยได้เดินทางไปจนถึงภูเขาแล้วเธอก็เห็นว่าตอนนี้พวกแม่มดทุกคนกำลังเต้นรำรอบกองไฟกันอย่างสนุกสนานแม่มดน้อยจึงตัดสินใจแอบเข้าไปปะปนกับฝูงแม่มดเหล่านั้นแล้วทำตัวให้กลมกลืนกับพวกเขาเพื่อจะได้ร่วมเต้นรำด้วยแต่ทว่าจู่ๆป้าของแม่มดน้อยที่ชื่อว่าลัมพัมเพิลก็มาเจอตัวเข้าแล้วจับได้ว่าแม่มดน้อยกำลังแอบเข้ามาในงานโดยที่ไม่ได้รับเชิญซึ่งแม่มดน้อยก็พยายามขอร้องให้ป้าลัมพัมเพิลช่วยเก็บไว้เป็นความลับแต่ว่าลัมพัมเพิลก็ไม่ยอมฟังสิ่งที่แม่มดน้อยขอพร้อมกับประกาศให้แม่มดคนอื่นๆได้รับรู้ทันทีว่ามีแม่มดที่ไม่ได้รับเชิญแอบเข้ามาร่วมงานด้วยทำให้แม่มดทุกคนจึงต่างพากันเข้ามารุมล้อมแล้วถามแม่มดน้อยว่าตอนนี้เธออายุเท่าไหร่ซึ่งพอแม่มดน้อยบอกไปว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีแม่มดทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากและทันใดนั้นหัวหน้าแม่มดก็ได้ตามเข้ามาหาพร้อมกับถามแม่มดน้อยด้วยน้ำเสียงที่แข็งว่ากล้าดียังไงถึงเสนอหน้ามาที่นี่ในคืนนี้เพราะมีกฎบอกว่าห้ามไม่ให้แม่มดที่อายุน้อยเข้ามาฉลองในคืนวอลเพอร์คีสเด็ดขาดหัวหน้าแม่มดจึงสั่งให้แม่มดน้อยรีบกลับบ้านของตัวเองไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่เธอจะเปลี่ยนใจแล้วจับตัวมาลงโทษแต่ในระหว่างที่แม่มดน้อยกำลังจะกลับไปนั้นเธอก็ได้ถามหัวหน้าแม่มดว่าแล้วปีหน้าเธอจะสามารถมาที่นี่ได้หรือเปล่าหัวหน้าแม่มดจึงบอกว่าก็อาจจะได้ถ้าหากว่าเธอขยันทำงานหนักและเป็นแม่มดที่ดี พอได้ยินแบบนั้นแม่มดน้อยก็รีบรับปากด้วยความดีใจและสัญญาว่าเธอจะเป็นแม่มดที่ดีหัวหน้าแม่มดจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนึ่งคืนก่อนที่จะถึงคืนวอลเพอร์กิสในปีหน้าเธอจะรวบรวมเหล่าสภาแม่มดเพื่อมาทดสอบว่าแม่มดน้อยจะสามารถเป็นแม่มดที่ดีและยิ่งใหญ่ได้หรือไม่แต่ในระหว่างนั้นป้าลำพัมเพิลก็บอกว่าถ้าหากไม่ผ่านการทดสอบแม่มดน้อยจะต้องถูกสั่งห้ามไม่ให้มาเข้าร่วมงานฉลองวอลเพอร์กิสอีกตลอดไปจากนั้นหัวหน้าแม่มดก็สั่งให้ลูกน้องนำหนังสือคาถาขนาดใหญ่ออกมาบอกว่าในนั้นมันจะมีคาถาทุกอย่างที่แม่มดดีจำเป็นจะต้องรู้ถูกเขียนเอาไว้ซึ่งแม่มดน้อยจะต้องอ่านและจดจำให้ได้ทุกคาถาเพื่อที่เธอจะสามารถผ่านการทดสอบของเหล่าสภาแม่มดได้แม่มดน้อยจึงรับปากว่าเธอจะทำและจะเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยพร้อมกับพยายามยกหนังสือยักษ์เล่มนั้นขึ้นมาเพื่อจะเอามันกลับไปที่บ้านแต่ว่าในระหว่างนั้นลำพัมเพิลก็บอกว่าก่อนที่แม่มดน้อยจะกลับไปได้เธอจะต้องถูกลงโทษตามกฎของแม่มดก่อนเพราะแอบเข้ามาในงานฉลองโดยที่ไม่ได้รับเชิญซึ่งเธอคิดจะลงโทษโดยการให้แม่มดน้อยกลับบ้านด้วยวิธีเดินเท้าแล้วสั่งให้แม่มดน้อยส่งไม้กวาดของตัวเองมาให้กับเธอเดี๋ยวนี้ซึ่งพอแม่มดน้อยยอมส่งไม้กวาดให้ลำพัมเพิลไปแล้วป้าลำพัมเพิลก็โยนไม้กวาดด้ามนั้นเข้าไปในกองไฟทันทีพร้อมกับไล่ให้แม่มดน้อยรีบไสหัวกลับไปเดี๋ยวนี้ทำให้แม่มดน้อยจึงจะต้องแบกหนังสือยักษ์เล่มนั้นกลับไปด้วยตัวเองโดยที่ไม่สามารถขี่ไม้กวาดแล้วบินกลับไปได้จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปสามวันสามคืนในที่สุดแม่มดน้อยก็แบกหนังสือกลับไปถึงยังบ้านของเธอแล้วเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้เจอมาให้อับราซัสได้ฟังซึ่งเธอรู้สึกชื่นชอบการเต้นรำของเหล่าแม่มดในคืนนั้นเป็นอย่างมากและใฝ่ฝันว่าจะต้องไปเต้นรำในคืนวอลเพอร์กิสให้ได้แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นเธอจะต้องเรียนรู้และศึกษาคาถาที่อยู่ในหนังสือให้หมดก่อนซึ่งมันมีถึง เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คาถาและมีอีกหนึ่งอย่างที่เธออยากจะทำมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือการแก้แค้นลำพัมเพิลพร้อมกับวาดภาพใบหน้าของลำพัมเพิลให้ออกมาดูน่าเกลียดเพราะเธออยากจะเสกให้ใบหน้าของนางออกมาเป็นแบบนี้เพื่อล้างแค้นต่อจากนั้นแม่มดน้อยก็เริ่มทำการศึกษาคาถาต่างๆที่อยู่ในหนังสือซึ่งคาถาแรกที่เธอจะฝึกนั่นก็คือคาถาเรียกสายลมแล้วเธอก็ออกไปข้างนอกเพื่อจะทดลองคาถานี้ดูทันทีแต่ทว่าในระหว่างที่แม่มดน้อยกำลังฝึกท่องคาถาและเดินไปรอบๆป่าเธอก็เจอกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่กำลังตามหาบางอย่างกันอยู่แม่มดน้อยจึงตะโกนถามพวกเขาไปว่าพวกคุณกำลังมองหาอะไรกันชาวบ้านกลุ่มนั้นจึงบอกว่าพวกเขากำลังหาฟืนแต่ว่าแถวนี้มันไม่มีลมพัดเลยทำให้ไม่มีกิ่งไม้ตกลงมาเลยพอแม่มดน้อยได้ยินแบบนั้นก็ถือเป็นโอกาสดีที่เธอจะได้ทดลองคาถาเรียกสายลมดูแล้วเริ่มไล่คาถาเพื่อเสกให้มีลมพัดขึ้นมาทันทีจนในที่สุดทั่วทั้งป่าก็ได้เกิดพายุแล้วพัดเอากิ่งไม้ต่างๆตกลงมาเต็มไปหมดทำให้ชาวบ้านจึงรู้สึกประหลาดใจแล้วรีบพากันเก็บกิ่งไม้เพื่อจะเอาไปทำเป็นฟืนแต่ แต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลป่าก็ได้เข้ามาหาพวกชาวบ้านบอกว่าห้ามไม่ให้มีใครเก็บฟืนจากป่าแห่งนี้ไปเด็ดขาดพร้อมกับสั่งให้ทุกคนเทมันออกจากตะกร้าเดี๋ยวนี้แม่มดน้อยที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่บอกว่าได้โปรดปล่อยให้พวกเขาเก็บฟืนกลับไปได้ไหมแต่ว่าเจ้าหน้าที่ดูแลป่าก็ไม่ยอมให้และบังคับให้แม่มดน้อยเทฟืนที่เก็บมาตามไปด้วยทำให้แม่มดน้อยจึงเริ่มโมโหแล้วใช้เวทมนต์ควบคุมจิตใจของเจ้าหน้าที่เพื่อบังคับให้เขาพูดกับชาวบ้านว่าจะเก็บฟืนจากป่าแห่งนี้ไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วแม่มดน้อยก็สั่งให้เจ้าหน้าที่หยิบตะกร้าฟืนของเธอขึ้นมาพร้อมกับขึ้นไปขี่บนหลังของเขาแล้วสั่งให้เขาแบกเธอเดินออกไปซึ่งพอเจ้าหน้าที่ดูแลป่าได้แบกแม่มดน้อยเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้หมดแรงลงเธอก็บอกกับเขาว่าต่อจากนี้ไปให้เขาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลป่าที่ใจดีและต้องยอมให้ชาวบ้านเข้ามาเก็บฟืนอย่างสงบโดยที่ไม่มีการต่อว่าอะไรพวกเขาอีกต่อจากนั้นพอแม่มดน้อยได้กลับไปที่บ้านของเธอแล้วเธอก็เล่าเรื่องที่วันนี้ได้ไปช่วยคนเก็บฟืนมาให้อับราซัสฟังซึ่งอับราซัสก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่แม่มดน้อยได้ช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากจนเหล่านั้นไว้แต่ไม่เห็นจะต้องทรมานเจ้าหน้าที่ดูแลป่าขนาดนั้นก็ได้แม่มดน้อยจึงบอกว่าก็เพราะมันสนุกที่เธอสามารถช่วยเหลือคนดีและได้ลงโทษคนชั่วให้สำนึกผิดแต่อัมราซัสก็บอกว่าบางทีนั่นมันอาจจะยังไม่ใช่พฤติกรรมของแม่มดที่ดีซึ่งแม่มดน้อยจะต้องลองใช้ความรู้สึกของตัวเองสัมผัสดูว่าการจะเป็นแม่มดดีได้นั้นต้องทำยังไงถึงจะถูกต่อจากนั้นพอแม่มดน้อยได้ออกมาจากบ้านเพื่อจะเดินทางเข้าไปในเมืองในระหว่างทางเธอก็ได้เจอกับเด็กผู้หญิงที่กำลังพากันวิ่งหนีเด็กเลวสองคนมาแล้วเด็กเลวสองคนนั้นก็เอาของเล่นของเด็กผู้หญิงมาทำลายแม่มดน้อยจึงถามพวกเขาว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วยซึ่งเด็กเลวทั้งสองก็บอกว่าก็เพราะมันสนุกพร้อมกับเข้าไปหาเรื่องแม่มดน้อยก่อนที่จะพากันกลับไป จากนั้นเมื่อแม่มดน้อยได้เดินทางต่อจนเข้าไปถึงข้างในเมืองแล้วเธอก็เข้าไปที่ร้านขายไม้กวาดเพื่อจะซื้อไม้กวาดอันใหม่มาใช้เนื่องจากของเดิมของเธอมันได้ถูกลำพัมเพลทำลายทิ้งไปแล้วและในระหว่างนั้นแม่มดน้อยก็ได้ยินเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังขอเงินแม่ซื้อขนมแต่ว่าแม่ของเธอก็ไม่ยอมซื้อมันให้บอกว่าเอาไว้วันหลังค่อยกลับมาซื้อต่อจากนั้นพอแม่มดน้อยได้ไม้กวาดที่เธอต้องการมาแล้วเธอก็จ่ายเงินพร้อมกับขอซื้อขนมเพิ่มด้วยแล้วหันไปส่งยิ้มให้กับเด็กผู้หญิงคนนั้นก่อนที่จะเดินกลับออกไปจากร้านขายไม้กวาดซึ่งพอเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ล้วงดูในกระเป๋าของตัวเองออกมาก็ปรากฏว่ามันได้มีขนมอยู่ในกระเป๋าของเธอตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้และเมื่อแม่มดน้อยได้เดินสำรวจดูผู้คนทั่วทั้งตลาดเธอก็ได้เจอกับหญิงสาวขายดอกไม้กระดาษผู้หนึ่งที่ไม่ว่าจะขายยังไงก็ไม่มีใครยอมสนใจดอกไม้กระดาษของเธอเลยทำให้แม่มดน้อยจึงเดินเข้าไปหาหญิงสาวผู้นั้นแล้วขอลองเอาดอกไม้ของนางมาดมดูพร้อมกับได้แอบไล่คาถาเพื่อทำให้ดอกไม้เหล่านั้นมันมีกลิ่นหอมขึ้น ทันใดนั้นทุกคนในตลาดก็ต่างพากันได้กลิ่นของดอกไม้แล้วพากันเข้ามารุมล้อมเพื่อจะขอซื้อดอกไม้กระดาษของหญิงสาวผู้นั้นทันทีซึ่งในระหว่างนั้นเด็กผู้หญิงเมื่อก่อนหน้านี้ก็ได้เจอกับแม่มดน้อยอีกครั้งเธอจึงแอบตามนางไปดูเพราะสงสัยว่านางเป็นใครกันแน่และพอแม่มดน้อยได้ขี่ไม้กวาดบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อจะเดินทางกลับบ้านทำให้เด็กผู้หญิงที่กำลังแอบดูอยู่จึงได้รู้ความจริงว่าที่แท้นางก็คือแม่มดนี่เองจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนถึงเช้าวันต่อมาขณะที่แม่มดน้อยกำลังนั่งแช่เท้าอยู่กับอับลาซัสเธอก็บอกว่าวันนี้มันช่างน่าเบื่อและอยากจะร่ายคาถาเพื่อเล่นสนุกแต่อับลาซัสก็บอกว่าไม่ได้เพราะวันนี้มันเป็นวันศุกร์ซึ่งมีกฎว่าห้ามไม่ให้แม่มดคนไหนไล่คาถาในวันศุกร์เด็ดขาดแม่มดน้อยจึงบ่นว่าเธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องห้ามไม่ให้ไล่คาถาในวันศุกร์ด้วยซึ่งมันเป็นกฎที่งี่เง่าเป็นอย่างมากส่วนทางฝั่งของเด็กคนเมื่อวานซึ่งเธอมีชื่อว่าโฟลนี่และพี่ชายของเธอที่ชื่อว่าโทมัสทั้งสองได้พากันออกมาเก็บหาของป่าและในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในป่าลึกจึงพากันเข้าไปที่นั่นเพื่อดูว่ามีใครอาศัยอยู่หรือเปล่าทันใดนั้นแม่มดน้อยที่กำลังแช่เท้าอยู่ก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูพอตามไปดูที่หน้าบ้านก็เจอกับโฟลนี่และโทมัสจึงถามว่าพวกเธอกำลังหลงทางกันอยู่หรือเปล่าซึ่งทั้งสองคนก็ตอบว่าใช่แม่มดน้อยก็เลยให้ทั้งคู่ได้เข้าไปพักอยู่ในบ้านกันก่อนพร้อมกับเอาอาหารมาให้ทั้งสองคนได้กินและในระหว่างนั้นโฟนี่ก็ตัดสินใจถามแม่มดน้อยไปว่าคุณคือแม่มดใช่ไหมซึ่งพอโทมัสได้ยินแบบนั้นก็รีบขอโทษแม่มดน้อยทันทีที่ถูกน้องสาวของเขากล่าวหาว่าเป็นแม่มดแบบนี้เพราะเขาคิดว่าแม่มดน้อยคงไม่ใช่แม่มดจริงๆหรอกแม่มดตัวจริงจะต้องเป็นคนแก่ที่หน้าตาขี้เหร่แถมพวกเขายังมีนิสัยที่ชั่วร้ายอีกแต่ว่าจู่ๆแม่มดน้อยก็เสกให้เก้าอี้ของโทมัสลอยขึ้นเพื่อพิสูจน์ให้ทั้งสองคนดูว่าเธอนั้นเป็นแม่มดตัวจริงทันใดนั้นอับลาซัสที่กำลังแกล้งเป็นสัตว์สตาฟอยู่ก็พูดกับแม่มดน้อยลืมไปแล้วหรือไงว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์อยู่แต่แม่มดน้อยก็บอกว่ามันคงไม่มีใครรู้ถ้าหากว่าแอบใช้เวทมนต์แค่ภายในบ้านหลังนี้พร้อมกับเสกให้หน้าต่างทุกบานปิดม่านลงทันทีจากนั้นก็ถามพวกเด็กทั้งสองว่าอยากให้เธอใช้เวทมนต์ทำอะไรอีกโฟลนี่จึงบอกว่าเธออยากเห็นโต๊ะกินข้าวมันลอยขึ้นไปติดข้างบนแม่มดน้อยที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าแล้วเสกให้โต๊ะมันลอยกลับหัวขึ้นไปติดอยู่ข้างบนตามคำขอทันทีจากนั้นเธอก็ได้ไล่เวทมนต์อย่างอื่นออกมาเพื่อทำให้พวกเด็กๆได้เพลิดเพลินและมีความสุขจนกระทั่งจู่ๆก็ได้มีใครบางคนมาเคาะที่หน้าประตูพอแม่มดน้อยออกไปดูก็เจอกับป้าลำพัมเพิลที่โผล่เข้ามาหาบอกว่าเธอจะมาตรวจสอบดูว่าการเรียนคาถาของแม่มดน้อยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพร้อมกับเข้าไปตรวจสอบดูภายในบ้านว่าแม่มดน้อยนั้นได้แอบใช้เวทมนต์ในวันศุกร์หรือเปล่า ซึ่งแม่มดน้อยก็บอกว่าทุกอย่างมันปกติดีและพยายามอธิบายสิ่งต่างๆเพื่อทำให้ลำพัมเพลยอมเชื่อว่าเธอนั้นยังไม่ได้ใช้เวทมนต์ในวันนี้เลยลำพัมเพลจึงบอกทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนที่จะกลับไปว่าเธอนั้นจะคอยจับตาดูแม่มดน้อยเอาไว้เสมอและรับรู้ทุกการกระทำว่าแม่มดน้อยได้ทำอะไรมาบ้างจากนั้นเมื่อลำพัมเพลได้กลับออกไปจากบ้านแล้วโทมัสกับโฟลนี่ก็พากันออกมาจากที่ซ่อนแล้วแม่มดน้อยก็รีบสั่งให้ทั้งคู่กลับบ้านไปทันทีพร้อมกับบอกว่าให้เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับอย่าเอาไปบอกให้ใครรู้เด็ดขาดแต่ทว่าในขณะที่โทมัสกับโฟลนี่กำลังจะพากันกลับไปนั้นจู่ๆลำพัมเพลที่แอบอยู่ก็ได้โผล่ออกมาหาแล้วถามว่ามีอะไรให้เธอช่วยหรือเปล่าแต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ยอมพูดอะไรแล้วรีบพากันวิ่งหนีกลับไปด้วยความกลัวทันทีจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหลายวันซึ่งแม่มดน้อยก็ตั้งใจอ่านและฝึกฝนคาถาในหนังสือวันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเวลาได้ผ่านมาถึงฤดูหนาวแม่มดน้อยที่อ่านหนังสือติดต่อกันอยู่หลายวันจึงเริ่มรู้สึกเบื่อและอยากจะออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างเธอจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปในเมืองของมนุษย์อีกครั้งซึ่งพอไปถึงก็เจอกับพวกเด็กๆที่กำลังเต้นรำรอบตุ๊กตาหิมะอย่างสนุกและโทมัสกับโฟลนี่ก็ได้อยู่กับทุกคนที่นั่นด้วยโฟลนี่จึงชวนให้แม่มดน้อยเข้าไปร่วมเต้นรำด้วยกันกับพวกเธอแต่ทันใดนั้นจู่ๆเด็กเลวสองคนก็พากันเข้ามาก่อกวนซะก่อนแล้วเด็กเลวคนหนึ่งก็คิดจะทำลายตุ๊กตาหิมะทิ้งแม่มดน้อยที่เห็นแบบนั้นจึงแอบเสกคาถาใส่ตุ๊กตาหิมะพร้อมกับทำให้รองเท้าของเขาติดอยู่กับพื้นจนไม่สามารถดึงออกมาได้แถมจู่ๆก็มีหิมะตกลงมาใส่เขาจนทำให้เด็กเลวคนนั้นกลายเป็นตัวตลกและถูกพวกเด็กๆคนอื่นต่างพากันหัวเราะใส่ทำให้เด็กเลวคนนั้นจึงรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วเดินกลับออกไปด้วยความเสียใจทันทีซึ่งแม่มดน้อยที่เริ่มรู้สึกเห็นใจเด็กคนนั้นเธอจึงแอบตามไปดูว่าเขากำลังจะไปที่ไหนจนได้เห็นว่าเด็กคนนั้นได้กลับไปหาพ่อของเขาและกำลังถูกพ่อด่าเพราะคิดว่าเขาขโมยเงินมาซึ่งเด็กชายก็พยายามบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยมันบางทีพ่ออาจจะเอาไปเล่นการพนันจนหมดแล้วก็ได้ซึ่งพอพ่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งทำให้ไม่พอใจแล้วผลักเด็กชายจนล้มลงไปกับพื้นพร้อมกับเดินจากไปโดยที่ไม่เป็นห่วงลูกของตัวเองเลยแม้แต่น้อยทำให้แม่มดน้อยที่อดสงสารไม่ได้จึงเข้าไปหาแล้วถามเด็กชายว่าทำไมพ่อถึงทำกับคุณแบบนั้นเด็กชายจึงบอกว่าเพราะพ่อคิดว่าเขาขโมยเงินไปแต่ที่จริงแล้วพ่อมักจะเอาไปเล่นการพนันโบลิ่งที่ลานเหล้าพอเสียเงินก็จะโกรธพร้อมกับโยนความผิดมาให้กับเขาเมื่อได้ยินแบบนั้นแม่มดน้อยจึงบอกว่าเธอจะหาทางช่วยเองต่อจากนั้นพอพ่อของเด็กชายได้ไปที่ร้านเหล้าเพื่อจะเล่นการพนันอีกครั้งทั้งสองคนก็พากันแอบตามไปที่นั่นด้วยและในระหว่างที่พ่อกำลังโยนโบลิ่งไปนั้นแม่มดน้อยก็ได้แอบเสกคาถาใส่ จนทำให้ลูกโบลิ่งเปลี่ยนทางแล้วเลี้ยวไปชนที่ข้างฝาแทน ซึ่งพอพ่อของเด็กได้ลองเอาโบลิ่งลูกใหม่มาโยนอีกครั้ง แต่ว่าผลมันก็ออกมาเป็นเหมือนเดิม ลูกโบลิ่งได้เลี้ยวไปชนใส่ข้างฝาจนทำให้สนามเกือบพัง ผู้คนในร้านจึงพากันสั่งให้พ่อของเด็กหยุดได้แล้ว ก่อนที่จะทำให้สนามมันพังมากไปกว่านี้ แต่ว่าพ่อของเด็กชายก็ยังไม่หายสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เขาจึงหยิบลูกโบลิ่งลูกใหม่มา แล้วลองวางมันลงไปเบาๆดู ทันใดนั้นจู่ๆลูกโบลิ่งมันก็เพิ่มความเร็วขึ้น แล้วกลิ้งไปชนใส่ข้างฝาเหมือนเดิม จนทำให้ตอนนี้สนามโยนโบลิ่งมันพังเละเทะไปหมด ผู้คนในร้านจึงเริ่มพากันไม่พอใจ แล้วขับไล่ให้พ่อของเด็กชายออกไปจากร้านทันที พร้อมกับห้ามไม่ให้เขากลับเข้าไปเล่นข้างในนั่นอีก จากนั้นในระหว่างที่พ่อของเด็กกำลังนั่งเสียใจอยู่หน้าร้าน เด็กชายก็ได้ออกมาหาพร้อมกับหยิบเสื้อคลุมและผ้าพันคอมาให้ทำให้พ่อจึงเริ่มสำนึกผิดและขอโทษกับสิ่งที่เคยทำเอาไว้กับลูก บอกว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่เล่นการพนันอีกแล้ว และทั้งสองคนก็ได้พากันเดินกลับบ้านไปอย่างอบอุ่น ซึ่งก็ทำให้แม่มดน้อยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่เธอสามารถช่วยเหลือผู้คน และกำลังจะได้เป็นแม่มดที่ดีในระหว่างนั้นลำพัมเพลที่กำลังสะกดรอยตามอยู่ เธอก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและจดใส่สมุดเอาไว้ว่าแม่มดน้อยได้ทำอะไรมาบ้าง ต่อจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปอีกหลายวัน ในที่สุดแม่มดน้อยก็สามารถเรียนรู้คาถาที่อยู่ในหนังสือจนหมด และในคืนนี้ก็เป็นคืนที่เธอจะได้รับการทดสอบแล้ว ว่าเธอนั้นเหมาะสมที่จะเป็นแม่มดที่ดีได้หรือเปล่าในทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงคนเคาะประตูดังขึ้น พอแม่มดน้อยออกไปดูก็เจอกับลำพัมเพลที่กำลังรอพบอยู่ แล้วบอกว่าการทดสอบที่กำลังจะมีขึ้นในคืนนี้ เธอแนะนำให้แม่มดน้อยถอนตัวและอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า เพราะถ้าหากไม่ผ่านการทดสอบขึ้นมาอย่าหาว่าเธอไม่เตือนก็แล้วกัน แต่แม่มดน้อยก็ยังยืนยันที่จะไป เพราะเธอต้องการที่จะเต้นรำบนภูเขาบล็อกเคนจริงๆ และมั่นใจว่าเธอจะต้องผ่านการทดสอบได้แน่ต่อจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึก แม่มดน้อยก็ออกเดินทางไปยังถ้ำเพื่อจะขอเข้ารับการทดสอบจากหัวหน้าแม่มด ทันใดนั้นเหล่าสภาแม่มดก็ได้พากันปรากฏตัวออกมาหา แล้วสั่งให้แม่มดน้อยไล่คาถาออกมาให้พวกเธอดูเดี๋ยวนี้ แม่มดน้อยจึงทำการไล่คาถาสายลมที่อยู่ในบทแรกของหนังสือ จนทำให้ทั่วบริเวณนั้นเกิดลมพัดขึ้นมาต่อจากนั้นแม่มดอีกคนหนึ่งก็บอกว่าลองเสกฟ้าร้องสามครั้งให้ดูหน่อย และพอแม่มดน้อยได้ไล่คาถาออกมา ทันใดนั้นมันก็ได้เกิดเสียงฟ้าร้องขึ้นสามครั้งติดต่อกัน ทำให้เหล่าแม่มดทุกคนต่างได้เห็นแล้วว่าแม่มดน้อยมีความสามารถพอที่จะเป็นแม่มดที่ดีได้ แต่ว่าในระหว่างนั้นลำพัมเพลก็สั่งให้แม่มดน้อยลองไล่คาถาในหน้า สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ให้ดูก่อนซึ่งแม่มดทุกคนก็ต่างพากันคิดทบทวนว่าในหน้านั้นมันคือคาถาอะไร เพราะตอนนี้ไม่มีใครจำกันได้เลยสักคน แต่ทันใดนั้นแม่มดน้อยก็จำขึ้นมาได้ว่ามันก็คือคาถาบอลสายฟ้า พร้อมกับรายเวทมนต์เพื่อเสกให้เกิดบอลสายฟ้าปรากฏขึ้นมาทันที ทำให้หัวหน้าแม่มดจึงรู้สึกประทับใจในตัวแม่มดน้อยเป็นอย่างมากและคิดที่จะให้แม่มดน้อยได้ผ่านการทดสอบแต่ว่าจู่ๆลำพัมเพิลก็ขอคัดค้านเพราะตอนนี้แม่มดน้อยยังไม่มีคุณสมบัติพอจะเป็นแม่มดที่ดีได้ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเธอได้แอบเฝ้าติดตามและรับรู้การกระทำของแม่มดน้อยทุกอย่างซึ่งแม่มดน้อยได้ทำผิดต่อกฎของแม่มดอยู่หลายข้ออย่างแรกก็คือการแอบไล่คาถาในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันต้องห้ามสำหรับแม่มดส่วนอย่างที่สองคือการที่เธอใช้เวทมนต์ต่อหน้าให้เด็กมนุษย์ได้เห็นซึ่งพวกเขาไม่มีความเกรงกลัวต่อแม่มดน้อยเลยสักนิดและอย่างที่สามนั้นแม่มดน้อยได้ทำการช่วยเหลือมนุษย์คนอื่นและลงโทษต่อมนุษย์ที่นิสัยไม่ดีพอเหล่าแม่มดแก่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากที่ได้รู้ว่าแม่มดน้อยทำสิ่งที่น่ารังเกียจขนาดนี้ทำให้แม่มดน้อยจึงรู้สึกสับสนแล้วถามกลับไปด้วยความใส่ซื่อว่ามันผิดตรงไหนเพราะการทำแบบนั้นมันคือการทำความดีไม่ใช่เหรอหัวหน้าแม่มดจึงบอกว่าแม่มดที่ดีจะต้องสามารถเสกคาถาที่ชั่วร้ายได้และจะต้องทำให้มนุษย์เหล่านั้นมีความหวาดกลัวต่อพวกเธอแต่สิ่งที่แม่มดน้อยได้ทำลงไปนั้นมันถือเป็นการกระทำของแม่มดที่ไม่ดีซึ่งพอแม่มดน้อยได้ยินสิ่งที่หัวหน้าแม่มดพูดเธอก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกเพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าการจะเป็นแม่มดที่ดีได้นั้นจะต้องทำตัวให้เป็นคนที่ชั่วร้ายเธอคิดว่าการช่วยเหลือผู้คนคือการเป็นแม่มดดีมาโดยตลอดทำให้แม่มดน้อยจึงไม่สามารถมาร่วมเต้นรำในคืนวอลเพอร์คิสได้แล้วเพราะเธอไม่มีคุณสมบัติพอจะเป็นแม่มดที่แท้จริงแล้วพวกแม่มดแก่ก็ต่างพากันหัวเราะเยาะใส่บอกว่าถ้าหากอยากจะเต้นรำมากขนาดนั้นก็เชิญไปก่อกองไฟแล้วเต้นอยู่คนเดียวเลยแม่มดน้อยจึงขอร้องให้เหล่าแม่มดแก่ได้โปรดให้อภัยเธอบอกว่าต่อจากนี้ไปเธอจะทำตัวเป็นแม่มดชั่วและจะไม่ช่วยเหลือผู้คนอีกแล้วหัวหน้าแม่มดจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เธอเห็นก่อนโดยการเปลี่ยนเด็กสองคนที่รู้ว่าเธอเป็นแม่มดให้กลายเป็นหินแต่จะมีเวลาให้ถึงแค่เที่ยงคืนพรุ่งนี้เท่านั้นถ้าหากว่าแม่มดน้อยไม่สามารถทำตามได้เธอจะต้องถูกยึดพลังเวทมนต์ไปทั้งหมดและจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกตลอดกาลต่อจากนั้นพอแม่มดน้อยได้กลับไปยังบ้านของเธอแล้วเธอก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้อับราซัสได้ฟังซึ่งตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นถ้าหากไม่ยอมทำตามพวกเขาก็จะยึดเอาพลังเวทมนต์ของเธอไปแต่อับราซัสก็ไม่เห็นด้วยที่แม่มดน้อยจะทำแบบนั้นและเริ่มโมโหที่ได้รู้ว่าพวกแม่มดแก่เป็นคนชั่วกันขนาดนี้ทันใดนั้นแม่มดน้อยก็พูดว่าทั้งหมดมันเป็นเพราะความผิดของอับราซัสที่บอกให้เธอทำความดีตั้งแต่แรกแล้วแม่มดน้อยก็ตัดสินใจไล่อับราซัสออกจากบ้านของเธอไปเพราะต่อจากนี้เธอจะไม่เป็นแม่มดที่ใจดีอีกแล้วและจะเป็นคนชั่วเพื่อทำตามสิ่งที่หัวหน้าแม่มดบอกจากนั้นในวันต่อมา แม่มดน้อยก็ตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านของโทมัสและโฟลนี่เพื่อจะเสกให้พวกเขากลายเป็นหินตามคำสั่งของหัวหน้าแม่มดแต่ทว่าพอแม่มดน้อยได้เข้าไปถึงยังห้องของทั้งสองคนแล้วเธอกลับเกิดความลังเลขึ้นมาและไม่สามารถทำมันลงได้เพราะลึกๆในใจแล้วแม่มดน้อยก็ยังเป็นคนดีอยู่และไม่อยากที่จะทำร้ายคนบริสุทธิ์เธอจึงตัดสินใจไล่คาถาป้องกันเด็กทั้งสองคนเอาไว้เพื่อไม่ให้มีแม่มดชั่วคนไหนมาทำร้ายพวกเขาได้อีกจากนั้นพอแม่มดน้อยได้กลับไปถึงบ้านของตัวเองแล้วทันใดนั้นเธอก็คิดแผนบางอย่างออกว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถจัดการกับแม่มดเหล่านั้นได้ซึ่งเวทมนต์ทุกอย่างของแม่มดมันได้อยู่ในหนังสือและเธอก็เห็นว่าพวกแม่มดจำคาถากันไม่ค่อยจะได้ดังนั้นถ้าหากว่าเธอทำลายหนังสือเหล่านั้นก็เท่ากับว่าเธอสามารถทำลายเวทมนต์ของพวกเขาได้ด้วยแล้วแม่มดน้อยก็เริ่มทำการวางแผนพร้อมกับออกไปตามหาอับลาซัสอีกครั้งเพื่อขอโทษกับสิ่งที่เธอทำไม่ดีไว้กับเขาและขอร้องให้อับลาซัสช่วยกลับไปอยู่กับเธอเหมือนเดิมทำให้อับลาซัสก็เลยยอมกลับไปที่บ้านของแม่มดน้อยเพื่อจะเฝ้าบ้านจนกว่าแม่มดน้อยจะล้างแค้นได้สำเร็จส่วนที่ทางฝั่งของภูเขาบล็อกเคนตอนนี้ได้ถึงเวลาที่เหล่าแม่มดจะพากันออกมาเต้นรำรอบกองไฟแล้วแต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะเริ่มจัดงานทุกคนก็เห็นว่าตอนนี้ฟืนที่ใช้สำหรับจุดไฟมันได้หายไปจนหมดทันใดนั้นแม่มดน้อยที่แอบอยู่ก็แสดงตัวออกมาพร้อมกับร่ายคาถาเพื่อเสกให้ไม้กวาดของเหล่าแม่มดบินมากองกันเป็นฟืนต่อด้วยการร่ายเวทมนต์เพื่อทำให้หนังสือทุกเล่มของแม่มดบินมายังภูเขาแล้วตกลงไปกองรวมกับไม้กวาดเพื่อเตรียมที่จะเผามันทิ้งซึ่งในระหว่างนั้นพอแม่มดทุกคนได้ถูกเอาหนังสือคาถาไปจนหมดจู่ๆพวกเขาก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกต่อไปจึงทำให้เหล่าแม่มดแก่ต่างพากันโกรธเป็นอย่างมากแล้วสั่งให้แม่มดน้อยทำให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้แต่แม่มดน้อยก็บอกว่าเธอทำไม่ได้เพราะลืมไปแล้วว่าคาถานั้นมันต้องท่องว่ายังไงจากนั้นแม่มดน้อยก็คิดจะจุดไฟเผากองหนังสือเหล่านั้นทิ้งทันทีแต่ทว่าเธอก็ดันทำกล่องไม้ขีดไฟตกเอาไว้ที่บ้านแถมตอนนี้ก็จำคาถาจุดไฟไม่ได้แล้วด้วยพวกแม่มดแก่ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงต่างพากันหัวเราะแล้วรีบพากันดับไฟจากคบเพลิงทิ้งทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้แม่มดน้อยจุดไฟได้อีกพร้อมกับคิดจะพากันเข้าไปจับตัวแม่มดน้อยเอาไว้แต่ทันใดนั้นแม่มดน้อยก็จำคาถาเสกคางคกขึ้นมาได้เธอจึงทำการเสกให้พวกแม่มดแก่ทุกคนกลายเป็นคางคกกันหมดเหลือแค่ลำพัมเพิลที่ตอนนี้กำลังแอบซ่อนตัวอยู่และยังไม่ได้ถูกเสกให้กลายเป็นคางคกเพียงคนเดียวในระหว่างนั้นจู่ๆอัลบาซัสก็ได้บินเข้ามาหาแม่มดน้อยเพื่อจะเอาไม้ขีดไฟที่เธอทำตกไว้ที่บ้านมาส่งให้ทำให้แม่มดน้อยจึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นอัลบาซัสบินได้อีกครั้งหลังจากที่เขาไม่ยอมบินมากว่าร้อยปีแล้วและในระหว่างนั้นลำพัมเพิลก็คิดจะแอบเข้าไปเก็บหนังสือคาถาที่ตกอยู่แต่ว่าแม่มดน้อยก็ดันเห็นเข้าซะก่อนเธอจึงทำการเสกให้ลำพัมเพิลกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดเหมือนกับที่เคยวาดเอาไว้ในกระดาษเมื่อปีที่แล้วจนในที่สุดแม่มดน้อยก็สามารถล้างแค้นลำพัมเพิลได้สำเร็จพร้อมกับไล่ให้พวกนางพากันออกไปจากภูเขาแห่งนี้ทันที ต่อจากนั้นแม่มดน้อยก็ได้จุดไฟเผากองหนังสือของแม่มดทุกคน แล้วเริ่มเต้นรำรอบกองไฟกับอับลาซัตกันอย่างสนุกสนาน ตามความฝันของเธอที่อยากจะทำในคืนวอลเพอร์กิสมาด้วยตลอด และแล้วเรื่องราวของแม่มดน้อยก็ได้จบลงไปอย่างมีความสุข